สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบพระอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับ นั่นคือรุ่น เจริญพรเก้าเก้านะครับหรือว่าวงเล็บบนนะครับเจริญพร บนกับล่างนะครับอันนี้แยกให้ดีนะครับทีมงานสร้างคล้ายๆของพี่ป๋องแต่ไม่ใช่ทีมงานของพี่ป๋องนะครับ อันนี้ให้ดูเนี่ยพอดีได้รายการรุ่นเนื้อโอ้โหไปค้นเจอมาได้มานี่ครับ อันนี้เป็นซองอย่างนี้ครับเจริญพรบนเดี๋ยวดูใบรายการอีกทีนี่เขียนว่าเจริญพรเก้าเก้าคือรุ่นเจริญพรเก้าเก้านะครับเจริญพรอยู่ด้านบนนะสับสนศึกษารุ่นให้ดีเดี๋ยวจะสับสนว่ารุ่นไหนเป็นเจริญพรบนเจริญพรล่างเจริญพรเก้าเก้าหรือเจริญพรอะไรนะครับรุ่นนี้ทีมสร้างจะเป็นทีมอีกหนึ่งรุ่นก็นี่เจริญพรวงเล็บล่างอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอีกทีมนะไม่ใช่ทีมพี่ป๋องนะดูให้ดีนะครับนี่เหรียญอันนี้เดี๋ยวยังไม่ให้ดูอันนี้เป็นเจริญพรล่างแต่วันนี้เรามีเจริญพรเก้าเก้าบนมาให้ดูนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูใบรายการเลยนะครับล่างเนี่ยซองจะเป็นหลากสีนะแต่ตรงนี้จะเป็นซองสีทองนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบรายการที่จะสร้างซะหน่อยนี่ครับเขียนว่ารุ่นเจริญพรเก้าเก้านะครับเน้นย้ำเจริญพรเก้าเก้านะครับเดี๋ยวจะสับสนกัน นะครับจำนวนการจัดสร้าง ราคาจองตอนนั้นน่าจะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะยกลังน่าจะ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะออกปีหกสามถ้าจำไม่ผิดนะครับรุ่นนี้ครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะยกลังประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ นี่นะครับก็จะมีรายการพิเศษตามนี้รายการมีทั้งหมดสิบเจ็ดรายการลุ้นนะครับถ้าเป็นเนื้อทองทิพย์เนื้อบาก้าเนื้ออะไรที่ เนื้อสัตตะต่างๆก็อ่ามาดูมันกันจะสร้างก่อนแล้วกัน หนึ่งลังการันตีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ นี่ นะครับแล้วก็มีเนื้อนวะนะครับ นี่นะครับ ก็จะสร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้าลังนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินหนึ่งนวะหนึ่งสำริดโอ้โห หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะสัตตา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับฉนวนโอ้ฉนวนก็น้อยนะใครมีก็เก็บให้ดีนะครับอาบาก้ายิ่งน้อยเลยทีนี้สี่เก้าเก้าอาบาก้าต่อเก้ารอบเก้าเก้าแล้วอาบาก้า เก้าเก้าเก้าโอ้โหถ้าลงยานี่รีบหาเลยครับแล้วก็ทองทิพย์ลงยาสี่เก้าเก้าทองทิพย์ต่อเก้ารอบเก้าเก้าแล้วก็ทองทิพย์เนี่ยทองแดงนะตามนี้นะครับนี่คือเจริญพรเก้าเก้าบนนะครับวงเล็บบนนะ นะครับเดี๋ยวจะสับสนนี่ อันนี้ผมมีตัวอย่างหนึ่งเหรียญแล้วเดี๋ยวผมจะแกะดูว่าในในซองรุ่นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวดูเหรียญตัวอย่างก่อน นะครับกล่องก็จะเป็นลักษณะกล่องใสนะครับกล่องใสฝาสีม่วงนี่เฉย นะครับอันนี้เป็นกล่องใสนะครับกล่องใส นี่เขียนว่าเจริญพรเก้าเก้านะครับของรูปแบบกล่องแต่เหรียญเนี่ยจะเขียนว่า มาดูเหรียญกันหน่อย มานี่เหรียญครับดูครับ เป็นเจริญพรเก้าเก้าบนต่อโค้ดพัดที่สังคติมีวัดห้วยด้วนด้านล่างเขียนว่าพระพัดบุญญากาโมต่อโค้ดพัดอย่างนี้นะครับ โอ้โหเหรียญเป็นคล้ายๆแอ่งกระทะนะครับเหรียญเป็นรูปทรงแอ่งกระทะ ด้านหลังก็เป็นยันดวงนะครับนี่ วัด ห้วยด้วน นะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์อายุเก้าสิบเก้าปีนะครับ มาเดี๋ยวมาดูขนาดของเหรียญให้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปิดลุ้นสักหน่อยนะครับว่าจะได้เนื้ออะไรบ้างรุ่นนี้ก็ไม่ได้พบเห็นกันแล้วนะครับ นี่ครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เซนนะครับความกว้างความยาวอยู่ที่ ความยาวอยู่ที่ สามจุด เก้า เซนนะครับ โอ้โหนี่ครับเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรนะครับ นี่มาเดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันเลยนะครับนี่ใครชอบก็ลองดูมาแกะกันก่อนสักสองสามองค์นะครับมีรายการรุ่นเนื้อจะเป็นรายการซีนอย่างนี้หลายๆรุ่นนะครับถ้าเราเดินพรล่างก็เป็นหลักโอ้โห เอา เฮ้ยผมได้เนื้อหายาก สีเขียวว่าเนื้อฉนวนนะพื้นสีเขียวเมื่อกี้พื้นสีม่วงนี่พื้นสีเขียว นี่ครับกล่องเหมือนกันกล่องเป็นกล่องใสนะครับกล่องใส นะครับเนื้ออะไรเนี่ย เจริญพรเก้าโอ้โหนี่ไง สร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ได้เลขเก้าเจ็ดแปดแปดโอ้โหเลขสวยอยู่นะเก้าเจ็ดแปดแปดรายการที่สิบเจ็ดครับอ๋อเขาติดไปแล้วเขาติดรายการมาด้วยนะครับอืมก็โอเคมาได้แกะอีกสักแกะอีกหน่อยฮะผมชอบอันบนแล้วผมชอบได้เนื้อดี ลงยาสักหน่อยโชว์ เอฟ ซี หน่อยอ่ะอุ้ย ฉากสีอ๋อถาดลองไปเรื่อยถาดลองสีตกใจ ถาดไม่ได้บอกว่าเนื้อเนื้ออะไรนะถาดไม่ได้บอกนะ ไม่เหมือนบางรุ่นนะครับ โอ้โหได้แต่สร้างเยอะอย่างเดียวเลยผม รายการที่หก รายการที่หกนะครับ รายการที่หกเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงรายการที่หกก็จะเป็นเนื้อสำริด สำริดจะสร้างหกร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับเนื้อสำริดนะ นี่เนื้อสำริดผิวลุ้งนะครับโอ้โหโอ้โหอ่ะแกะแล้วติดใจแกะอีก <laughs> ได้เนื้อพิเศษสักหน่อย โอ้โหอ้าวโอ้โหไม่เนื้อพิเศษโอ้โหโอ้ยหมายเลขหกเจ็ดหกเจ็ดโอ้โหเลขสวยด้วยนะเจริญพรเนี่ยนะครับ ให้ดู เอฟ ซี ดูได้หลายซีนก็เป็นซองซีนอย่างนี้เลยนะครับดูครับ เป็นซองซีนอย่างนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้หมดไปเลยก็ได้ <laughs> มาแกะให้หมดไปเลยก็ได้โอ้โห โอ้โหเนื้อทองแดงลงยาผมไม่มีเลยทีนี้ โอ้โหอย่างนี้มันเลย <laughs> โอ้โหเนื้อทองแดงหมดเลยครับ รุ่นนี้ก็แยกให้ดีนะครับแยกให้ดีอันนี้ก็เนื้อทองแดงอีกละนะครับตอนนี้ก็โอ้โหลงยาจีวรต้องใส่จะหายากนะเนี่ย เฮ้ยลงยาจีวรใส่ผมจะหายากแน่เลย นะครับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชาดูแล้วกันน่าจะ อาจจะเป็นเหรียญที่หาง่ายอยู่นะครับสำหรับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเจริญพร เดี๋ยวผมหาดูเนื้อสวยๆโชว์ก่อนนะครับนี่ครับ เจริญพรเก้าเก้าวงเล็บบนนะครับแล้วก็มีรุ่นคล้ายๆกันแล้วก็เป็นล่างนะครับอันนี้ก็ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภสวัสดีครับ